หากชีวิตที่พอทนไหว จงก้าวไปพร้อมกับความหวัง รวมกำลังใจให้เต็มพลัง อย่าหยุดยั้งแม้จะมืดมน บนถนนของการต่อสู้ ต่างชีวิตก็ต้องดิ้นรน ถึงหมดแรงก็ต้องอดทน ฝ่าลมฝนให้ถึงจุดหมาย หากความฝันนั้นยังพอมี ชีวิตนี้ต้องลุกขึ้นใหม่ ยืนหยัดสู้และกล้าฝ่าไป ฝันยิ่งใหญ่ยังเป็นของเรา
เมื่อก่อนนี้เป็นเมืองเถื่อนยิงกันตายบ่อย ต้องอยู่ให้ได้ ชีวิตโลดโผนมากเข้าอยู่วงการของพวกดงนักเลงตั้งแก๊งทำสีเทาขายของหนีภาษี นี่บาปบุญคุณโทษมันก็มีจริงผมก็เชื่ออยู่ ระหว่างที่ผมทำบาปผมก็ต้องใช้เวรใช้กรรมแบบนี้ใช่ไหม
อำนวยศิลปีวัย ห้าสิบสี่ ปี ชายผู้ใช้ชีวิตในวัยหนุ่มด้วยความประมาท เรียนจบเพียงชั้นป สี่ อาศัยใช้แรงแลกเงิน สุดท้ายชีวิตพลิกผันให้ก้าวเข้าสู่วงการนักเลง จนถลำลึกยากที่จะถอยออกมา ต้องเข้าออกคุกอยู่หลายรอบ
เมื่อก่อนนี้ผม ชีวิตโลดโผนมากไปทุกภาคของประเทศไทยแล้วก็เข้าอยู่วงการของพวกดงนักเลง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจรับเหมา ค้าขายร้านอาหารก่อสร้างชีวิตทำทุกอย่างเลย บางทีทำงานแค่เดือนสองเดือนได้เงินมาเป็นล้านแต่แล้วมันก็หมดไป ติดคุกเนี่ยห้าปีกว่าผมมีคดีนะระยองชลบุรีฉะเชิงเทราประจวบได้รู้จักสัจธรรมว่า บาปบุญคุณโทษมันมีจริงบางครั้งเงินน่ะเราได้มาเนี่ยไม่ว่าจะสุจริตหรือไม่สุจริตก็จริงอยู่พอเรามาเป็นแบบนี้มันจะกระเทือนหมดมันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องเอามารักษาตัวเราเอง เหลือ ร่างกายที่เดินไม่ได้เหลือใจแต่ว่าก็ต้องสู้ต่อแล้วก็เหลือรถคันนี้ ที่ดัดแปลงมานอกนั้นไม่เหลืออะไรเลย
แม้ว่าปัจจุบันอำนวยจะอำลาวงการนักเลงแล้ว แต่ผลกรรมที่เคยทำไว้ในช่วงวัยหนุ่มยังตามสนอง อำนวยเคยถูกศัตรูประกบยิงเมื่อ สิบหก ปีก่อน แม้เอาชีวิตรอดมาได้ แต่คมกระสุนได้ตัดเส้นประสาทไขสันหลัง ทำให้เขากลายเป็นคนพิการไปตลอดชีวิต
เส้นแบ่งอยู่ตรงนี้ รักแร้ ลงไปข้อนี้ติดหมดแล้ว ที่ผมลงรถเข็นไม่ได้ก็เพราะว่าข้อข้อเข่าติด ข้อเข่าเนี่ยติดหมดแล้ว เท้านี่หลุดเลย แล้วข้อจะอยู่พันนี้เลย จะพับไม่ได้จะงอไม่ได้จะอยู่สภาพเนี้ยการที่จะลงรถเข็นก็ลงลำบากแล้วว่า แรงทรงตัวมันไม่มี มันจะล้มต้องต้องอยู่บนนี้แล้วก็ใช้ใช้เตียงลมนวดนวดเพื่อไม่ให้แผลกดทับ ข้างหลังผมอะจะเป็นแผลกดทับ
ปัจจุบัน อำนวยกินและนอนบนรถยนต์คันเก่าที่ดัดแปลงสภาพให้สะดวก เหมาะสมกับสภาพความพิการของตัวเอง เขาใช้รถคันนี้เป็นทั้งยานพาหนะ และเป็นบ้านมากว่า สาม ปีแล้ว
จริงแล้วมีญาติพี่น้องแต่เขาก็ลำบากไงเพราะผมรักษาตัวเนี่ยหมดเยอะเขาช่วยกันมาเยอะ และอย่างมันเป็นโรคเรื้อรัง ผมพิการมาสิบหกปีแล้วไง แล้วผมเองผมก็ไม่อยากจะดึงคนเข้ามาร่วมทุกข์ร่วมทุกข์หรือว่าเป็นเวรเป็นกรรมด้วยไงเพราะว่าคือผมยอมรับอะยอมรับว่าผมแบบใช้เวรใช้กรรมผมเองก็เมื่อก่อนนี้ผมก็ไม่ได้ดูแลครอบครัวที่ดีไงเราไม่ได้ทำอะไรให้กับเขาไว้เราตัวเราเองทำตัวเราเองมันจะมีไม่รู้นะผมคิดว่ามันจะเป็นตัวถ่วงเขาอะ ผมเลยให้เขาไปทำมาหากินกัน และมันต้องใช้ไฟยี่สิบสี่ชั่วโมงคือใช้เตียงลม ใช้พัดลม ไม่งั้นผมจะอยู่ไม่ได้ร้อนผมจะต้องเอาน้ำเนี่ย ใส่กระติกเนี่ยน้ำเย็นเนี่ยแล้วก็ชุบตัว ชุบให้เปียกอยู่ตลอดเวลาชุบมาสิบหกปีแล้ว เปียกโซกหมดเลยอยู่แบบนี้ตลอดเพราะว่าภายในมันไม่ไหว
ท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนระอุ ตลาดนัดที่รกร้างในสถานการณ์โควิด เป็นจุดจอดรถที่อำนวยจะอาศัยต่อสายไฟฟ้าจากเสาไฟฟ้าของตลาด เขาจะใช้พัดลมและเตียงลมมือสองเพื่อบรรเทาอาการเจ็บป่วย
เตียงลมตัวนี้มันจะมีตัวควบคุมลมอัตโนมัติจากไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบมันจะลมอะลูกฟูกเป็นแถวแถวเนี่ยแต่นี่รั่วแล้วผมเอาที่ปะไว้ แต่มันต้องใช้ให้คุ้มค่าที่สุดอะเพราะมันแพง ผมมาจอดนอนจอดพักตรงนี้ แล้วก็จะได้อาศัยใช้ไฟไฟฟ้าเขาด้วยไง เพราะว่าที่บ้านผมอะ มันไม่มีไฟฟ้าแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ ผมก็ไม่มีที่อยู่แล้วเพราะว่าผมขายรักษาตัวหมดเมื่อก่อนนี้จอดตามศาลาวัด พอดีมันมีโควิด เขาก็เลยจำกัดพื้นที่ ก็เลยมาจอดตรงนี้ แล้วมันไม่มีผู้คน
อ่าลงอ่ะกินข้าวยังวันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้แข็งแรง
อ่า ค่ะ
น้ำใจเพียงเล็กๆน้อยๆจากแม่ค้าและคนผ่านทางพร้อมกับการถามไถ่ความเป็นอยู่ เปรียบเม็ดฝนที่ชุ่มฉ่ำใจ พอให้ชายร่างพิการได้มีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตอยู่บนรถบ้านคันนี้ต่อไปได้
โอเคขอบคุณมากไม่ต้องปิดฝาแล้วปล่อยไว้งั้นแล้วระบายอากาศ
มาเยี่ยมแกเฉยๆถ้าผ่านมาถ้าเห็นรถคันนี้จอดอยู่ตรงนี้ผมก็แวะ บางครั้งเขาก็ใช้ให้ไปซื้อของให้เขาบ้างไปไหนไม่ได้เลยมีคันเดียวนี่แหละก็แปลกดี นี่ว่าคนเราเพราะมันถึงอาการแบบนี้แล้วเป็นแบบนี้แล้ว ก็ต้องยอมรับ
อะ
การคนได้อันนี้เลย
กันได้แต่ว่ามันยังสาดอยู่ตรงนี้ไงก็เรียกก็อยู่ตามสภาพไงก็เอาผ้านี่ลงเวลาฝนตกก็เอาผ้าลงไง ผ้าลงมันก็ช่วยได้หน่อยแต่มันก็ยังมีเปียกบ้างแหละแต่ว่ามันก็แห้งเดี๋ยวมันเปียกเดี๋ยวมันก็แห้งแล้วมันคิดอะไรมาก คิดมากไปแล้วปวดหัวไง
ร่างกายที่พิการไร้ความรู้สึกตั้งแต่ช่วงใต้ราวนมลงมา ทำให้อำนวยไม่สามารถที่จะนั่งทรงตัวบนวีลแชร์ได้เหมือนผู้พิการคนอื่นๆ อำนวยจึงดัดแปลงรถยนต์เก่าคันนี้ให้สามารถนอนขับเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆได้ ดีกว่าต้องนอนเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ผมคิดว่าตัวผมมาพิการไงตัวผมพิการปั๊บ ทำยังไงผมจะขับรถได้ผมก็ต้องว่า สร้างอุปกรณ์เสริม เข้าไปแขนแขนขา ออกแบบจากตัวเรา เพื่อให้มัน balance ให้มันพอดีกันเพราะฉะนั้นคันเร่งยังต้องค้างได้ พอจะถึงทางแยกแบบนี้ เราก็ต้องเข้าเกียร์ว่างไว้ก่อนพักไว้ก่อนเบาไว้ก่อนเลยประมาทไม่ได้ไง เพราะเราเป็นคนพิการไง
อำนวยยอมรับว่ารถบ้านของตัวเองได้ดัดแปลงสภาพเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด เขาได้แต่ขอความเห็นใจจากเจ้าหน้าที่ เพราะนี่เปรียบเสมือนวีลแชร์ขนาดใหญ่ เป็นเครื่องมือเดียวที่สามารถเดินทางไปยังที่ต่างๆ โดยไม่เป็นภาระแก่ญาติพี่น้อง
เป็นบ้านอะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรถประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นรถเคลื่อนตัวพาไปไหนมาไหนได้ใช่ไหมแต่นี่มันเป็นทั้งยานพาหนะพาผมไปนู่นไปนี่ได้หมดเลย แต่ การที่ผมบอกว่าเป็นบ้าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมนอนอยู่กับมันเนี่ยเหมือนบ้านอะ ตลอดเวลาไง เดี๋ยวอบตเดี๋ยว โทรหาคุณเปิ้ล
ฮัลโหลครับ
เปิ้ลเปิ้ลอยู่อบตเปล่า
เปิ้ลอยู่ข้างนอกครับ
อ๋อพอดี มาแวะหาที่อบตว่ามาธุระหน่อยไง
พี่เตรียมเอกสารทะเบียนบ้านบัตรประชาชน เดี๋ยวโทรให้พี่รัฐลงไปก็ได้
โอเคงั้นงั้นหวานหน่อยนะผมจอดรอหน้านี่แหละ
ครับครับ
ครับครับขอบใจมากเปิ้ล
ครับ
ปัจจุบัน อำนวยดำรงชีพด้วยเบี้ยยังชีพผู้พิการจากภาครัฐ เดือนละ แปดร้อย บาท แม้จะเป็นเงินเพียงเล็กน้อยสำหรับผู้พิการที่มีค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองมากกว่าคนปกติ
เปิ้ลมันบอกว่าให้ผมเตรียมเอกสารไว้เตรียมว่าให้เตรียมเอกสารอะไรครับ
ก็คือจะสำรวจข้อข้อมูลนั่นแหละ ส่งไปจังหวัดนั่นแหละ
อ๋อ
มีตัวสำเนาอยู่ไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวเราเอาตัวจริงขึ้นไปถ่ายแล้วเดี๋ยวพี่รับรองให้นะ
ครับ
เรื่องสวัสดิการหลักอะมันมีอยู่แล้ว ก็คือเรื่องเบี้ยยังชีพผู้พิการนั่นนะคะ มีอยู่แล้วก็คือเดือนละแปดร้อยบาทนะคะ เป็นประจำทุกเดือน แต่ในกรณีที่เอ่อเป็นผู้พิการแล้วก็เหมือนลำบากยากจนประสบปัญหาทางสังคมด้วย เราก็จะทำหนังสือส่งนะคะ เอกสารสำรวจข้อมูลเนี้ยส่งไปขอรับความช่วยเหลือกับหน่วยงานของจังหวัดค่ะ
สำเนา
ไม่ใช้ใช้แผ่นนั้นแหละ
อ่าเนี่ยผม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 เซ็นแล้วแผ่นนี้
อ๋อเหรอ
ครับเนี่ย
อ๋อจ้าจ้า
ผมเซ็นเมื่อกี้ ขอบคุณมากครับ ครับครับสวัสดีครับ มีเงินเดือนแปดร้อยแล้วก็เงินบัตรสวัสดิการอีกสามร้อยตีให้เดือนละพันเดือนละพันนี่ถั่วเฉลี่ยแล้ววันละสามสิบห้าบาทยังไม่ถึงเลยวันละสามสิบสี่บาท ผมกินใช้ในวันหนึ่งอ่ะถ้าไม่มีเงินถึงร้อยบาทเนี่ย ผมอยู่นี่น้ำตาตกเลยนะเพราะ ที่ที่ร้อยบาทนี่ไม่ได้เอามาซื้ออยู่ซื้อกินนะ แบ่งไปซื้อ แผ่นรองแบ่งไปซื้อยาที่ทางโรงพยาบาลเขาบอกเป็นส่วนเกินบ้างแบ่งไปซื้อ เอ่อพวกน้ำมันนวดหรือยาปฏิชีวนะที่เราจะต้องซื้อเองหลายๆอย่างนี่แทบจะไม่พอเลยจริงๆแล้วหมอเขาแนะนำไม่ว่าให้ผมอะติดนอนในแอร์แต่แอร์แล้วก็ ร่างกายจะดีแต่นี้ว่า เราไม่มีเงินเราก็ได้พัดลมแล้วก็เอาน้ำเย็นชุบ เปียกชื้นหมดอะ ถ้าเราไม่งั้นเราก็อยู่ไม่ได้ เติมตังค์โทรศัพท์เลยครับ ห้าสิบบาท จะโทรแต่เฉพาะเน็ตผมครับ <laughs> ผมจะใช้เน็ตโทรแล้วมันไม่เปลืองไงแต่ถ้าว่านี่มันจะเปลือง และอย่างหนึ่งก็ ไม่จำเป็นผมก็ส่วนใหญ่ลูกจะโทรมาถามพ่อไปไงมั่งอะไรมั่ง คือถ้าเราโทรไปมันลูกมันจะเป็นกังวลลูกไม่ว่างหรืออะไรผมก็จะหลีกเลี่ยง เขาทำงานที่กรุงเทพเนี่ยแหละทำงานเป็นเกี่ยวกับพนักงานขายของขายอะไรเขาแหละ ไอ้หนู เปิดกล้องหน่อยดูบอกพ่อคิดถึงแย่แล้วตอนนั้นเหงา
รอยยิ้มของพ่อร่างพิการที่ได้เห็นหน้าลูกสาวที่ห่างเหินพ่อไปรับจ้างในเมืองกรุงกว่าสิบปีพอมีกำลังใจให้ต่อสู้กับชีวิต อำนวยยังแอบฝันเล็กๆว่าหากวันหนึ่งตัวเขามีอาชีพที่พอมีรายได้เลี้ยงตัวก็อยากชวนลูกกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดด้วยกันดังเดิม
มีโครงการอยากจะค้าขายพวกลอตเตอรี่มากกว่าเพราะว่ามันทำได้ไงมันทำได้สะดวกเราไปมาได้และอย่างมันไม่ใช่งานหนักมันจะภูมิใจว่าเราหารายได้เองเพราะว่าลูกผมที่ไปเนี่ยเพราะผมไม่มีสมบัติให้เขาผมไม่มีเงินให้เขาโทษเขาไม่ได้แล้วเขาก็ยังเล็กเขาต้องไปฝนฝ่ายทำกินไงตอนนี้เขาจะกลับมาดูแลผมเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้บ้านก็ไม่มีอาชีพก็ไม่มีถ้าผมมีอาชีพอ่ะพอให้เขามาดูแลได้อ่ะ แล้วลูกก็ดูแลตัวเองด้วยนะลูก เออ อ่างั้นแค่นี้ลูกอ่ะ
ฟ้าเริ่มมืดแล้ว ความเหงา ความโดดเดี่ยว ขยับเข้าใกล้หัวใจของชายที่อดีตคร่ำวอดในแวดวงนักเลง เคยมีเงินใช้ไม่ขาดมือ เคยมีชีวิตหรูหรา แต่ในวันนี้เขาได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ทรัพย์สมบัติ แต่หากเป็นความอบอุ่นในครอบครัวที่อยู่กันพร้อมหน้า ซึ่งอำนวยไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้
เพราะเมื่อก่อนนี้เป็นเมืองเถื่อนยิงกันตายบ่อย ต้องอยู่ให้ได้ใครอ่อนแอจะอยู่ไม่ได้เลยนี่บาปบุญคุณโทษมันก็มีจริงผมก็เชื่ออยู่ ระหว่างที่ผมทำบาปผมก็ต้องใช้เวรใช้กรรมแบบนี้ใช่ไหมแต่คนเราเนี่ยเมื่อมันมีลมหายใจมันก็ต้องสู้ไป ถึงเราจะเป็นคนทำไม่ดีมาก่อนแต่เราก็ต้องสู้เพราะว่าในเมื่อเราคิดว่าเราเดินทางผิดเราจะไม่ให้คนอื่นเขา เข้ามาลำบากกับเรามันไม่ใช่นะ เมียผมเนี่ยผมคนให้ไปมีแฟนใหม่เองนะ
รถบ้านคันเก่าที่ออกแบบดัดแปลงจากวิชาช่างของอำนวย เปรียบเป็นขาทั้งสองข้างที่จะเดินทางไปไหนก็ได้ตามแต่ใจต้องการ เมื่อผ่านการใช้งานมากว่า สาม ปี สภาพเริ่มผุพัง อำนวยต้องซ่อมบำรุงให้พร้อมใช้งานตามสภาพ
เนี่ยมันหลุดมามันต้องเอาเข้าไปข้างในนั่นแหละครับเด็กตัวนั้นนะ เอาละได้ไม่เป็นไรครับขอบคุณมาก มันใช้มานานแล้วอะรถจะมันเคลื่อนที่พลิกซ้ายเอียงขวามันก็จะบิดตัวเหล็กที่ออกไว้เนี่ยมันก็จะผุมั่งอะไรมั่งเพราะฉะนั้นมันต้องมีการซ่อมแซมไอ้ที่ผมจะเชื่อมเนี่ยจุดเชื่อมเนี่ยจุดที่มันเสียหายเนี่ยผมไปไม่ถึงมันลำบากผมก็เลยต้องให้ช่างเขาช่วยเชื่อมให้แต่ว่าถ้าลองว่ามันอยู่ใกล้ๆมือเนี่ยผมก็จะเชื่อมเองเขาก็เกรงใจช่างเขาเหมือนกันอะไรเหมือนกันบางทีเขาก็มีงานอยู่
เมื่อก่อนเป็นรถเก๋งธรรมดานะ นี่แกต่อเองมั้งเนี่ย ไฟมีอะไรครบมันก็ไม่เป็นไรแล้วครับเพราะเขาไม่ต้องลำบาก บ้านเขาก็ไม่ไม่ไม่มีด้วย เขาก็อยู่ในรถเลย สะดวกก็สะดวกไปอีกอย่าง
อ่าขอบคุณมากนะจ๊ะอันนี้เท่าไหร่ครับ โอ้เนี่ยแม่คนบ้านนอกใจดีแบบนี้ไม่ใช่ยอนะไม่ใช่ยก ขอบคุณมากเลยช่าง มีไฟฟ้าใช้มีไฟฟ้า
กินข้าวแล้วเหรอ
ข้าวเมื่อเช้ากินข้าวเหนียวไปสองห่อพี่
อ่าโปรตีนที่ให้ไปเมื่อกี้ยังมีเป็นซองๆ
เออได้ขอบคุณมากนะพี่นะ แข็งแรงแข็งแรงเด้อขอบคุณมาก
เป็นพี่ค่ะพี่แท้ๆเลยก็ชีวิตของคนเด็กหนุ่มๆนะก็นักเลงใช้ได้ทีเดียวแหละก็วิ่งช่วยกันหอบไปรักษาที่กรุงเทพอ่ะหมดเงินกันไม่รู้เท่าไหร่ <laughs> ก็พี่น้องกันนะนะถ้ามันยื้อได้ก็ควรจะยื้อจนถึงที่สุดเขาไม่มีไฟใช้และอีกอย่างเขาอยู่กับที่อยู่แล้วมันเครียดไม่ได้เห็นโลกภายนอกก็เลยคิดค้นมาออกแบบทำรถเพื่อที่จะออกไปข้างนอกไปดูว่าใครก็ทำอะไรที่ไหนบ้างจะได้ลืมคิดเรื่องของตัวเองไปก็เป็นห่วงแต่ชินแล้วเพราะว่าเขามาบ่อยบางวันเขาไม่มีเงินไม่มีข้าวไม่มีอะไรก็มาแล้วพี่ขอตังค์กินข้าวถ้ามีไฟฟ้าก็อยากให้เขากลับมาอยู่เขาไม่ได้ทิ้งกัน
ก่อนจะกลายเป็นคนพิการ อำนวยทำงานเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ถึงแม้วันนี้ร่างกายจะเป็นอุปสรรค แต่เขายังรอโอกาสที่จะได้ทำในงานที่เขารักอีกสักครั้ง
จากเป็นช่างก่อสร้างก่อนแล้วก็ไปออกรับเหมาตั้งแต่งานเล็กๆจนมาเป็นงานเยอะขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยมันก็ไต่ลำดับไปเรื่อยเรื่อยๆครับอยากทำเพราะว่าถ้าการทำงานปั๊บเราจะได้เอาลูกมาเรียนรู้แล้วก็สอนลูกด้วยแล้วก็ลูกก็อยู่กับเราด้วยแล้วก็มีรายได้ด้วยไง นี่เป็นแบบบ้าน ทั่วๆไปบ้านชั้นเดียวแล้วก็เป็นรากฐานบ้านชั้นเดียวใช้ฐานแพแปดสิบคือที่ผมทำวงนี้ก็คือว่าเป็นรากฐานเสาตอหม้อคานคอดินแล้วก็หลุมเสาที่ผมเขียนแบบนี้ก็คือว่าผมย่อส่วนหนึ่งต่อร้อยการเขียนแบบของผมนั้นไม่ได้เขียนเพื่อเอาไปขายบริษัท บ้านจัดสรรหรืออะไรแต่การเขียนแบบของผมนั้นคือเขียนแบบบ้านๆเขียนแบบบ้านๆเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ย ไม่ต้องไปซื้อแบบไม่ต้องไปให้วิศวะเซ็นทีนึงหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็ เราทำถูกต้องตามมาตรฐานภาคปฏิบัติไง เราขออยากอยากช่วยจริงๆแล้วเราไม่ได้หวังอะไรมากเราหวังแค่ว่า ให้อยู่ตามสภาพบ้านเมืองที่มันเจริญขึ้นมาแต่ทำไมในหมู่บ้านเรามันถึงไม่มีความเจริญในด้านสาธารณูปโภคที่สมควรที่จะได้เลยอย่างนี้เราก็คิด
ตรงเนี้ยมันลำบากไงมันไม่มีไฟฟ้า เพราะว่า ตรงเนี้ยมันอยู่จุดของเป็นที่ราชพัสดุนะ แล้วก็ทหารขอใช้พื้นที่เป็นการดูแลของศูนย์การทหารราบ ถ้ามันมีอุปกรณ์เรื่องไฟฟ้าหรือว่าเรื่องอะไรตรงเนี้ย คืออย่างน้อยพอเย็นมาเขาก็ยังเข้ามาจอดนอน ลากตรงนี้ไปเสียบ แต่ถ้าเกิดมันไม่มีถ้าเขาจะมานอนที่นี่หรือเขาจะมาจอดรถนอนที่นี่อย่างเงี้ย เอ่อมันก็ต้องคอยสตาร์ทรถ ใช้แก๊สอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ ไม่ไม่สามารถจะทำได้เพราะแก๊สเนี่ยถามว่าจอดสองสามชั่วโมงสตาร์ทเนี่ยนะ
หลังวางมือจากวงการนักเลง อำนวยมีโอกาสได้ทำงานการเมืองท้องถิ่น เขาตั้งใจจะทำความดีเพื่อชดเชยให้กับชุมชน โดยการต่อสู้เรียกร้องอยากให้ชาวบ้านได้มีไฟฟ้าใช้ แต่หลายปีที่เขาและชาวบ้านพยายามเรียกร้องกลับไม่เป็นผล
แล้วพอรอมให้ลงโรงเรียนแต่ก็มีเหตุมีข้อจำกัดว่าไม่ให้ลงให้ชาวบ้านห่างจากตัวอำเภอแค่สิบสองกิโลไฟฟ้าอยู่หัวนอนกับปลายตีนแต่ไฟฟ้าไม่ลงมาเกือบร้อยปีเนี่ยเราไม่มีอำนาจเราไม่มีเงินเรามีมือ แล้วถ้าเรามีอาวุธอยู่ในมือเราจะกล้ายิงก็มันต้องมีใครสักคนหนึ่งกล้ายิงสวนออกไปเพื่อให้รู้ว่าตรงเนี้ยเขายอมไม่ได้ไง ถึงว่าจะไม่ให้สิทธิ์ชาวบ้านเป็นถือสิทธิ์เด็ดขาดเลยก็ไม่ว่าอะไรแต่ผมขอว่าให้ชาวบ้านเนี่ยได้ไฟฟ้าใช้ในครัวเรือนชาวบ้านจริงๆนะไม่ใช่นายทุนนะสายไฟแรงต่ำก็มีหมดแล้วลงทุนอีกไม่เท่าไหร่มันติดถนน แล้วก็ให้ชาวบ้านได้ใช้เนี่ยคนยากคนจนทั้งนั้นที่มีที่มีบ้านกันอยู่เก่าอยู่เกิดมาตั้งแต่สมัยพศ ศูนย์สองถ้าเขาอ้างว่าเป็นที่ราชพัสดุอนุญาตไม่ได้อะไรแก้อะไรก็แก้กฎหมายผมบอกว่าผมอยู่ตรงนี้มาปู่ย่าตาทวดอยู่มาเป็นร้อยปีแล้ว มันมีหลักฐานมันมันดูได้
สายไฟฟ้าที่พาดผ่านเสาไฟหน้าบ้าน แต่ไม่สามารถขอมิเตอร์เพื่อต่อไฟฟ้าเข้าไปใช้ในบ้าน เพื่อให้มีสาธารณูปโภคพื้นฐานเหมือนกับชุมชนอื่นๆ เป็นสาเหตุให้อำนวย หมดโอกาสที่จะได้กลับมาอยู่ที่บ้านเกิดแห่งนี้
เนี่ยถ้ามีไฟฟ้าผมจะลำบากไหมผมจะต้องไปจอดตากแดดไหมผมก็จอดตามร่มไม้ผมเสียบไฟตรงนี้เนี่ยมันไม่มีไฟฟ้าผมก็ต้องกระสันกระเซ็นไป
ชายพิการอย่างอำนวยจำเป็นต้องขับเคลื่อนรถบ้านออกไปอาศัยต่อพ่วงไฟฟ้าที่ตลาดเช่นเคย เพราะอำนวยมีความจำเป็นต้องเปิดพัดลม รักษาอุณหภูมิในร่างกายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
บางทีตลาดนัดเนี่ยผมก็กลัวบางทีกลางผมก็จะขยับรถไปจอดที่เมื่อก่อนนี่จะไปจอดที่วัดไปจอดที่วัดมั่งที่ปั๊มมั่งรอวันไหนตอนนี้ตอนนี้มันสถานที่จอดมันเป็นโควิดไงพอมันเป็นโควิดแล้วสถานที่จอดรถอ่ะมันไม่มีไงเพราะว่าเรามันพื้นที่เอกชนไงพ่อค้าแม่ค้าที่นี่เขาก็จะรู้กันว่าผมมาจอดที่นี่แต่ผมก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เขาก็โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพอเขาจะขับรถออกปั๊บเดี๋ยวผมก็ขยับโยนสายปลั๊กไฟไปเขาออกผมก็เข้าที่ แล้วก็เราก็ต้องให้เกียรติเขาเขาขายผมอยากกลับบ้านเกิดผมมาก ถ้าไม่มีไฟฟ้า ผมไม่มีโอกาสกลับไปตายบ้านเกิดเมืองนอนผมหรอก ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะไปตายตรงไหนถ้าไฟฟ้าไม่ลงหมู่บ้านผม ผมไปจอดสถานที่ที่ไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอนมันก็มันก็ชั่วครั้งชั่วคราวผมจะมาอยู่ถาวรก็ไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นการที่ผมจะอยู่ถาวรได้ก็คือบ้านเกิดผมถึงผมจะไม่มีที่ไม่มีบ้านผมก็สามารถที่จะขอไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงเช่าลงไฟฟ้าแล้วผมสามารถเสียบได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายไง
ผู้ชายที่เคยมีชีวิตโลดโผนก้าวเท้าเข้าสู่วงการนักเลงมีโอกาสทำงานใกล้ชิดกับนักการเมืองท้องถิ่นและพัวพันกับธุรกิจสีเทาจนต้องเข้าออกคุกอยู่หลายปี ชีวิตในบั้นปลายที่อยากถอยห่างออกมาประกอบอาชีพสุจริต แต่ผลกรรมของการกระทำที่ผ่านมา
หากชีวิตที่พอทนไหว
ได้ตอบแทนอำนวยด้วยคมกระสุน
จงก้าวไปพร้อมกับความหวัง
จนต้องตกอยู่ในสภาพที่ร่างกายพิการไปตลอดชีวิต
รวมกำลังใจให้เต็มพลัง
เป้าหมายก่อนสิ้นลมหายใจ
อย่าหยุดยั้งแม้จะมืดมน
อำนวยคาดหวังว่าสักวันจะสามารถเรียกร้องไฟฟ้าเข้าสู่ชุมชน
บนถนนของการต่อสู
ให้ชาวบ้านได้รับสาธารณูปโภคขั้นพื้น้ฐาน
ต่างชีวิตก็ต้องดิ้นรน
ทัดเทียมกับประชาชนทั่วไป ที่พึงจะได้รับจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ถึงหมดแรงก็ต้องอดทน
เพราะความมืดมิดในชุมชน
ฝ่าลมฝนให้ถึงจุด
คือปัญหาที่ติดค้างในใจของอำนวยเสมอมาจนถึงทุกวันนี้
ผมอยากให้เด็กๆรุ่นน้องอยากเข้าวงจรทำเวรทำทำบาปมันไม่สวยหรูมันไม่เท่บั้นปลายชีวิตมันจะเป็นแบบผมนี่หรือคนที่ขับรถเครื่องขับรถยนต์มันก็มีโอกาสที่จะพิการแบบผมได้เยอะมากมายเพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่ประมาทมันก็จะช่วยได้ ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่เมื่อพิการไปแล้วไม่ว่าจะพิการด้วยอะไรผมอยากให้สู้ ถ้าเราสู้เนี่ย เรามีโอกาสแพ้เสมอ ชนะ มันมีช้อยให้เลือกสามช้อยแต่ถ้าเรายอมแพ้นี่นะ มันมีช้อยเดียวเลยคือแพ้ก็ล้ม ล้มเหลวไปเลย
ยิ้มสู้ชีวิตลิขิตเองอย่าไปเกรงปัญหาใดๆแม้ปวดร้าวจงสู้ต่อไป ฝันยิ่งใหญ่คงเป็นของเรา